Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะหูรุ่นนี้นะ มาพร้อมกับสเปคที่เร็วแรง แล้วก็อัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันที่แบบให้ครบครันไปเลยนะคะ และยังยกระดับการออกแบบ Luxury Design มาด้วยเป็น texture ลายน้ำมันนั่นเองค่ะ รุ่นนี้ค่ะบอกเลยว่าหรูหรามีระดับทันสมัยสุดๆ ไปเลย
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl ขุมพลังสเปคแรงที่สุดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู นี่ quad core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแรม สาม กิกะไบต์ ไม่พอล้อมให้อีก สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะเขามาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับ High-End มีทั้ง Voice ไอ ดี ปลดล็อกด้วยเสียง และก็ Face ไอ ดี ปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ พร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ด้วย ส่วนกล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมไฟแฟลชเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รองรับ สี่จี ทุกเครือข่ายนั่นเองค่ะ ตัวนี้แบตเตอรี่ทรงพลังค่ะ เพราะว่าให้มามากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะกับ Luxury Design ค่ะ วันนี้มีสีสีให้คุณเลือกนะ สีแดงน้ำเงินชมพูและก็ฟ้าค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีด้วยกับ Power Gift Set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท มี Power Bank ค่ะที่ให้เยอะที่สุดเลยตั้งแต่ขายมา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนแล้วก็ iRing ด้วยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ Shop Price Tiger Shopping จัดให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ Luxury Design แบบนี้มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้น หมดแล้วก็คือหมดเลยค่ะ โทรมาสั่งซื้อกับเราตอนนี้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
Ovana กลับมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบฉบับแบบ Luxury Design ด้วยตัวนี้มีระดับทันสมัยนะคะ เรื่องดีไซน์ไม่ต้องห่วง แต่ไม่พอนะมาพร้อมกับอานุภาพขุมพลังที่เร็วแรงค่ะ
อืม
แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยครบครันเลย ตัวนี้เป็นระดับ high-end เลยก็เรียกได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับโปรโมชั่น เราพูดเลยว่าดีที่สุด และมาในราคา shock price ค่ะ เฉพาะที่ Tiger Shopping เท่านั้นค่ะ
ช็อคไพรจริง ๆ มาดูโปรโมชั่นกันค่ะ Ovana รุ่น V เจ็ด Girl นะคะ กับ Luxury Design ของเราค่ะ มีสีสีให้คุณเลือกนะคะ มีสีแดงน้ำเงินชมพูและก็สีฟ้าค่ะ ปกติแล้วจะอยู่ที่เครื่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีด้วยกับ Power Gift Set ห้า ชิ้นเลยค่ะ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท สิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะ Power Bank ที่ให้เยอะมาก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย และยังมีที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน iRing ด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้คือ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ shock price มาก ๆ Tiger Shopping จัดให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ แหม Luxury Design แบบนี้จำกัดนิดนึงแล้วกันค่ะ มีแค่สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ รีบโทรมาหาเราดีกว่าเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า Luxury Design แบบนี้สวยมาก ๆ ต้องพูดเลยว่า Ovana รุ่น V เจ็ด Girl ตัวนี้นะคะ สีสันลวดลายทันสมัยเป็นเทรนด์ปี สองพันยี่สิบ เลย แล้วมีให้คุณเลือกสีสีนะคะ มีสีแดง มีสีน้ำเงิน ชมพู แล้วก็ฟ้า ซึ่งแต่ละสีเนี่ยโดดเด่นแตกต่างกันเลยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือดีไซน์ของเขานั่นเอง เขามีดีไซน์ texture ที่เป็นลายน้ำมันแบบนี้ นึกออกไหมเหมือนน้ำมันบนผิวน้ำที่จะแบบวิบวิบเป็นแสงสะท้อนแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหรูหรามีระดับมากๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์กล้องหลังของเขาจะให้ดูดีไซน์ตรงตัวกล้องหลังเนี่ยคือดีไซน์เป็น Android ระดับโลกเลยนะ คือจะเป็นดีไซน์แบบนี้สวยมาก ส่วนความละเอียดของกล้องหลังของเขาเนี่ยก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ แล้วมาพร้อมกับ Flash แอล อี ดี ด้วยนะคะ ไม่พอเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า ตัวนี้ต้องพูดเลยว่ามาพร้อมกับขุมพลังจริงๆค่ะ เพราะว่า ซี พี ยู นี่ Quad Core หนึ่งจุดห้ากิกะเฮิรตซ์คือแรงที่สุดที่มีใน Tiger Shopping เลย
เยอะมาก ค่ะ
คือปกติที่คุณเห็นคือ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะคะ แต่ไม่พอไม่ได้มีแค่นี้ มาต่อกันด้วยแรมเลยค่ะ การประมวลผลของเขาเนี่ยแรมให้มากถึง สาม กิกะไบต์เลยนะคะ ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็วของตัวเครื่องเลยนะคะ ไม่พออาจดูหน้าจอกันสักนิดหนึ่ง หน้าจอตัวนี้นะคะเป็น Full View Display นั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมขนาด หก นิ้วนะคะ ส่วนความคมชัดของเขาเนี่ยก็คือ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส คือชัดทุกมุมมอง คุณอยากจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล่นโซเชียลต่างๆนะคะ คือจุใจมากแล้วก็เพลินมาก เพราะว่าตัวนี้ให้แบตเตอรี่มากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์คือนี่คือเยอะมากนะ พูดเลยนี่คือเยอะประมาณแบบแท็บเล็ตบางรุ่นนะคะ ก็จะให้ประมาณนี้นั่นเองอ่ะแล้วคุณดูจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งเห็นแอปพลิเคชันไหม คือเยอะมาก ๆ เลยแอปพลิเคชันพวกนี้ที่มีเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ อัปเกรด ROM มาแล้วให้ถึง สามสิบสองกิกะไบต์ค่ะ นี่คือหน่วยความจำในตัวเครื่อง ซึ่งปกติคุณจะเห็นแค่ประมาณ สิบหก เท่านั้นเองนะคะ ไม่พอยังมากับฟังก์ชันแบบนี้ด้วยระดับ high-end เลยค่ะ ทั้ง Face ไอ ดี แล้วก็ Voice ไอ ดี ด้วยนั่นเอง คือครบครันขนาดนี้นะคะ ส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเวลาใครชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนอกบ้านตัวนี้คุณดูไว้เลยนะ เขารองรับซิม สี่จี ด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีซิม สี่จี ให้กับคุณและกล้องหน้าของเขาความละเอียดระดับ แปด ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ด้วยค่ะ
แหมสเปคไปแล้วมาดูนิดนึงค่ะ
อืม
เรามีอะไรให้ดูนี่เห็นไหมกดด้านข้างนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นนี่ นี่คือ Face ไอ ดี ระบบรักษาความปลอดภัยระดับ High End นั่นเองค่ะ แค่กดด้านข้างเนี่ยดีตรงที่มีขึ้นตัวเลขบอกเวลาให้ด้วยนะคะ พอกดอีกครั้งหนึ่งนี่ เราก็เห็นไหมคะเขาจับหน้าเราเลย เพราะฉะนั้นสแกนใบหน้าแบบนี้ดีมาก เราเข้าใช้งานด้านใน เห็นอะไรไหมคะ จอใหญ่ไหมเนี่ยจอ
อืม
หก นิ้วเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ดูอย่างเงี้ยมันไม่เห็นทีนี้เราจะพามาดูว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยเรารับชมภาพและเสียงไปพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง สังเกตไหมว่าเต็มจอจริงๆ เพราะนี่คือ หก นิ้วแบบ Full View Display นั่นเองค่ะ จะดูอะไรก็ชัดเต็มตานะคะ ทุกมุมมองเลยดูสิชัดมากอะไรอย่างนี้นะ บอกนิดนึงเปรียบเทียบให้ดู ใครนึกไม่ออกว่าอ่ะแล้วถ้าจอเล็ก ห้าจุดห้า นิ้วเราก็ใช้ได้ไหม ดูดีๆนะคะ
มันต่างกัน มันต่างกันนะ
แค่จุดห้าใช่ไหมถ้ารักแค่จุดห้าแต่ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นจอใหญ่ยังไงก็ดูได้ชัดกว่าค่ะ
นี่ แล้วไม่ได้มีแค่ Face ไอ ดี จะบอกว่า Voice ไอ ดี ก็มีเช่นเดียวกันแบบนี้ โอวาน่า
อื
ง่ายมาก แค่นี้ใช้เสียงเท่านั้นเอง
ม
เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอวาน่า เนี่ยแล้วก็เปิดได้เลยคือเร็วมากง่ายมากแบบนี้นะคะ
อ้าว ง่ายจัง ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกล้องกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้ดูอย่างแรกคือกล้องหน้าของเขา แน่นอนว่าถ่ายกล้องหน้าขอเป็น Face Beauty สักนิดหนึ่งนะคะ
Face Beauty จริงๆนะกล้องธรรมดาก็สวยแล้วพอพอกด Face Beauty มันก็จะปรับให้หน้าเราน่ารักขึ้น
ใช่มันจะปรับดีขึ้นอ่ะนางแบบขาขอกล้องหลังหน่อยค่ะ
อ่ะค่ะกล้องหลังมาค่ะ
อ่ะ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็นเอ่อโหมดแบบเบลอนะคะ ก็คือหน้าชัดหลังละลาย ซึ่งสามารถกดเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะให้ตรงไหนชัด อยากจะให้ตรงไหนเบลอ ซึ่งตอนนี้เราเลือกเป็นโอวาน่าก่อนอ่ะ แล้วก็เลือกเป็นหน้านภัสนะคะ แบบนี้ คุณดูสิว่าคุณจะได้ภาพที่แบบเลือกได้แบบนี้เลยนะคะ
ขอดูรูปค่ะ
ว่าตรงนี้หน้านภัสชัดตรงนี้เป็นแบบตัวสมาร์ทโฟนชัดหรือว่าจะเป็นกล้องหน้าก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
อืม โอ้ชัดจริงนะ เออ แหมมาดูอีกนิดนึง นี่ Luxury Design ทั้งทีนะคะ นอกจากสเปคอะไรดีแล้วนะอู้ดูสิ นี่คือของแถมที่เราให้คุณ power bank นะคะ เราให้เยอะที่สุดตั้งแต่ที่เคยขายมา ห หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เยอะมาก แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้ให้แค่ power bank เราให้เป็น power gift set ห้า ชิ้นมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง
ใช่คือให้ไปครบเลยไม่ว่าจะเป็น power bank นะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนไอริง
ค่ะ
คือทุกอย่างเราถึงบอกว่านี่คือ power gift set เพราะทั้งหมดนี้ราคามูลค่ารวมคือ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะ
มาดูโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะโปรโมชั่นของเรา shock price จริงๆ Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl กับ Luxury Design นะคะมีสีสีคุณเลือกนะคะ สวยทุกสีเลยนะจริงๆเลย มีทั้งแดงน้ำเงินชมพูฟ้าเลือกมาเลยค่ะ แล้วต้องบอกว่าปกติแล้วเครื่องหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะ แต่มาพร้อมกับการแถมฟรี Power Gift Set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท แน่นอนว่าคุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลย ซึ่งเยอะและคุ้มมากๆเลยนะคะ แต่เราอยากจะบอกว่านะคะราคารวมของแถมทั้งหมดเนี่ยปกติต้องจ่าย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม แต่วันนี้ค่ะ shock price มาก คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย Tigershopping จัดให้ราคาดีมาก ๆ เลย รับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ แต่ว่า Luxury Design แบบนี้มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ยังไงโทรมาหาเราได้ค่ะที่เบอร์นี้นะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้โห ราคาดีมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ต้องบอกเลยว่าเป็นราคา shock price สุด ๆ เลยนะคะ กับ Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl ของเรา แต่ว่าราคาเห็นแบบนี้แล้วจะบอกว่าสเปคเขาแรงมากเลยนะ มาพร้อมกับการอัดแน่นขุมพลังฟีเจอร์ระดับ high-end ด้วย และที่สำคัญ โอ้โห Luxury Design ค่ะหรูหรามาก
อืม
คุณเห็นไหมความหรูของเขา
ดีไซน์สวยจริงนะคะตัวนี้เป็น
ดีนะ
Luxury เลย แล้วมีสีสีให้คุณเลือกนะ จะบอกว่าแต่ละสีเนี่ยจะมีความโดดเด่นที่ต่างกัน
ใช่
คือสวยหมด ไม่ว่าคุณอยากได้แบบความร้อนแรง อยากได้เป็นแบบความเท่
ค่ะ
หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปเลือกถึงความหวานก็ได้ สดใสสดใสก็มีเหมือนกัน
โอ้โห อ่ะสดใสหน่อยก็แนะนำนะคะว่าใครชอบสดใสจะเป็นชมพูเขาจะเป็นพาสเซลเป็นชมพูบนไล่มาสีเขียวๆหน่อย
สวยนะ ไล่มาเป็นเขียวด้วย
ใช่ นะคะอ่ะนอกจากชมพูแล้วนี่นะคะ สีฟ้าก็สวยไม่แพ้กันออกแนวพาสเทลเหมือนกัน แล้วไม่ทิ้ง texture เลยนะ ลายน้ำมันทุกสีหรูมากค่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาพร้อมกับดีไซน์อย่างเดียว คือเขามาพร้อมกับสเปคด้วยนะคะ ตัวนี้คือ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นี่คือเยอะที่สุดใน
ใช่เยอะมาก
Tiger Shopping แล้ว
นอกจากนั้นเก็บข้อมูลได้เยอะด้วย ROM ที่ให้ไปถึง สามสิบสองกิกะไบต์แล้วใครชอบจอใหญ่ ๆ รุ่นนี้ไม่พลาดเลย จอใหญ่ หก นิ้วยังเป็น Full View Display อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งมีแฟลชด้วย เพราะฉะนั้นคุณเซลฟี่เวลากลางคืนไม่ต้องกลัวเลย แล้วกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนความปลอดภัยเนี่ยต้องพูดเลยว่าเป็นระดับ high-end จริงๆ
ถูกต้องนะคะอ่ะอย่าบอกจะบอกว่ามีของแถมสุดพิเศษ Power Gift Set ห้า ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ไปเยอะมากเลยนะ และ Power Bank ที่เราให้ไปเยอะมากเลย หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์มีบอกเปอร์เซ็นต์ที่แบบเหลืออยู่ด้วย
ดีมาก แล้วได้ที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน
ใช่ค่ะ
iRing ครบเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในของแถมของคุณและมาในโปรโมชั่นที่คุ้มค่าจริงๆค่ะ
โอ้คุ้มจริง ๆ นะคะ มาดูโปรกันดีกว่าค่ะ Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะ มาพร้อมกับ Luxury Design มีสีสีให้เลือกค่ะ แดงน้ำเงินชมพูฟ้านะคะ ปกติเครื่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรี Power Gift Set ให้คุณอีก ห้า ชิ้นไปเลยมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ คุณจะได้ของแถมทั้งหมดที่เห็นนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้ารวมราคาพร้อมของแถมเนี่ยต้องจ่าย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม แต่วันนี้ค่ะ โอ้โห ราคา shock price สุดๆ Tiger Shopping จัดให้จ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ดีมากเลยและยังรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วย Luxury Design แบบนี้มีจำกัดค่ะ มีแค่สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดต้องรีบโทรมาสั่งซื้อกับเราเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาพร้อมกับสเปคที่ทั้งเร็วแล้วก็แรงนะคะ แล้วก็ยังอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันให้แบบครบครันจริง ๆ และยังพร้อมกับการยกระดับการออกแบบเป็นแบบ Luxury Design ให้ด้วยค่ะ เพราะเขามี texture ลายน้ำมันนั่นเอง แน่นอนว่าลายนี้นะคะ ถือใช้แล้วหรูหรามากดูดีมีระดับทันสมัยสุดๆค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะ เป็นขุมพลังสเปคแรงสุดค่ะ เพราะตัวนี้ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เลย คือเยอะที่สุดในช่อง Tiger Shopping แล้วนะคะ แล้วก็แรมเนี่ยให้มากถึง สาม กิกะไบต์ รอมก็ให้มากถึง สามสิบ สามสิบสอง กิกะไบต์เลยค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะเขามีฟังก์ชันให้คุณแบบครบจริงๆนะคะมีฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับ High End ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี นะคะก็คือการปลดล็อกด้วยใบหน้า หรือจะเป็น Voice ไอ ดี ก็คือการปลดล็อกด้วยเสียงค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะ กล้องหลังของเขาเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี นะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็คือ แปด ล้านพิกเซลพร้อมแฟลชเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้รองรับซิม สี่จี ทุกเครือข่ายนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาทรงพลังจริง เพราะว่าให้มากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
Ovana รุ่น วี เจ็ด Gold นะคะกับ Luxury Design ค่ะ มีสีสีคุณเลือกค่ะ สีแดง สีน้ำเงิน สีชมพู และก็สีฟ้าสวยทุกสีค่ะ ราคาปกติอยู่ที่เครื่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เรามีของแถมเป็นการแถมฟรี Power Gift Set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยค่ะ มี Power Bank ให้เยอะมากถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์มีที่ตั้งมือถือฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนแล้วก็ iRing ด้วยนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ shock price สุดๆ กับราคาที่ Tiger Shopping จัดให้คุณนะคะจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะกับ Luxury Design ของเรามีจำกัดนิดนึง มีแค่สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นหมดแล้วคือหมดเลยนะคะ โทรมาเป็นเจ้าของกับเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ ช็อก price จริงๆ พอเราเห็นราคาเราช็อกจริงๆว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองเหรอ และที่สำคัญคุณได้สเปคที่ดี เพราะมีอานุภาพเป็นแบบขุมพลังให้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปคที่แรงนะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ
อืม
นอกจากสเปคแรงแล้วดีไซน์เขาก็สวยด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ เรามาดูเรื่องดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ นี่คือ Luxury Design ที่เราบอกของ Ovana นั่นเอง นี่คือ Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl ต้องบอกว่าสีสันลวดลายทันสมัยเป็นเทรนด์ปี สองพันยี่สิบ มีสี่สีให้คุณเลือกนะคะ คุณไปดูสีกัน มีสีแดง สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีฟ้า ซึ่งสวยมากทุกแบบทุกสีเลย เพราะฉะนั้นคุณเลือกได้ตามใจชอบเลย และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเขามีดีไซน์ที่เป็น texture ลายน้ำมันค่ะ เห็นไหมที่วิบๆอยู่แบบนี้นะคะ มันเหมือนลายน้ำมันที่อยู่บนน้ำ แล้วก็จะมีแสงกระทบแบบนี้นั่นเอง คือสวยมากๆหรูหรามีระดับนะคะ แล้วก็ดีไซน์กล้องหลังของเขาเนี่ยจะให้ดู ตรงนี้เป็นดีไซน์ที่เป็นแบบ Android ระดับโลกนะ ดีไซน์เป็นแบบนี้สวยมาก และส่วนความละเอียดของกล้องหลังของเขาเนี่ยก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลชด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกคือตัวนี้นะคะ นี่ขุมพลังจริงๆ เพราะ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นี่คือเยอะที่สุดนะคะ
อืม
ปกติที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดสาม นั่นเอง แต่ตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า แล้วไม่พอค่ะ มาพร้อมกับการประมวลผลคือแรมเนี่ย สาม กิกะไบต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองรับได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัวนี้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกคือหน้าจอของเขา ตัวนี้หน้าจอเห็นไหม หก นิ้วนะคะ แบบนี้แล้วเป็น Full View Display ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคมชัดคุณก็ไม่ต้องห่วงด้วย เพราะว่าเขาเป็น คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส คือชัดทุกมุมมองนะคะ คุณเล่นได้เลยมือถือเล่นได้สะใจเลย แล้วเล่นได้ทั้งวันเพราะว่าแบตเตอรี่ด้วย ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มากถึง สาม พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยค่ะ ให้ไปเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เยอะแค่แบตเตอรี่คุณเห็นแอปพลิเคชันต่างๆไหมเนี่ยคือเยอะมาก คือเราจะบอกว่าที่แอปเยอะแบบนี้ได้นะคะ เพราะตัวนี้อัปเกรด ROM มาแล้วคือ สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ คือหน่วยความจำในเครื่องเยอะมาก ปกติคือ สิบหก เท่านั้นนะ แล้วไม่พอค่ะ นี่ฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับ High End จริงๆ เพราะว่ามีทั้ง Face ไอ ดี แล้วก็ Voice ไอ ดี ให้กับคุณด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ดูคุณดูใกล้ๆตรงนี้ ตัวนี้เราอยากจะบอกว่าเขารองรับซิม สี่จี นะคะ คุณเห็น สี่จี ตรงนี้ไหม เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเล่นอินเทอร์เน็ตนอกบ้านไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะ กล้องค่ะ ใครไม่ต้องห่วงนะ ตัวนี้กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แล้วก็พร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วยค่ะ
มาดูอะไรกันนี้กดด้านข้างสไลด์หน้าจอ เห็นไหมคะวันนี้คือ Face ไอ ดี เป็นการปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าที่ง่ายมาก เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ากดแล้วเจอตัวเลขอันนี้ก็คือบอกเวลาเราได้ด้วยนะคะ
อืม
แค่กดอีกครั้งเดียวเองแล้วก็นี่ค่ะ โอ้ย
สไลด์ปุ๊บแล้วจับหน้าเลยอืม
เร็วจับหน้าอัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ เข้าไปใช้งานด้านในหลายคนจะเห็นว่าเออจอใหญ่ดีนะคะ ดูอย่างเงี้ยไม่เห็นภาพเดี๋ยวพาไปดูอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นภาพได้อรรถรสเราจะต้องไปรับชมภาพและเสียงพร้อมกันนิดนึงโอ้รู้สึกอะไรไหมคะรู้สึกว่าจอใหญ่ไหม
อืม ใหญ
แล้วนี่คือจอใหญ่
่
หก นิ้วแล้วเป็น Full View Display คำว่า Full View Display คืออะไรก็คือไม่มีอะไรมาเนี่ยค่ะปิดกั้นการดูให้เต็มอรรถรสของเรา มันจะดูแล้วชัดเต็มตาทุกมุมมองเนี่ยจะดูมุมไหนก็ชัดมากๆนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
หลายคนที่ยังยังใช้จอเล็กอยู่ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันต่างกันจริงๆ
ค่ะ
แค่จุดห้าแค่จุดห้านะแต่ต่างกันมากเลย
ใช่
อยากใช
ดูตัวภาพเห็นไหมตัวภาพจะต่างกันเยอะเลย
่ ชัดดูกันเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเลือก
อืม
หก นิ้วได้เลยค่ะ Ovana รุ่น วี เจ็ด เราให้จัดเต็มเลยจอใหญ่ หก นิ้วเลยค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยนะคะทำ Face ไอ ดี ไปแล้ว
อืม
ต่อไปจะให้ดู Voice ไอ ดี กันบ้างนะคะ แบบนี้ Ovana นี่ง่ายเหมือนกันเช่นเดียวกันเลย เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Ovana เนี่ยเราก็เปิดเข้าได้เลยนะคะเป็นเสียงของเราเท่านั้นเองนะคะทีนี้เรามาดูกล้องกันบ้างดีกว่า
เออ อย่างนี้ก็น่าใช้นะค่ะ
จะให้ดูกล้องหน้ากันก่อน
ค่ะ
กล้องหน้านะคะ อ่ะ เปิดแฟลชสักนิดนึงโชว์หน่อยว่าเขามีแฟลชอยู่กล้องหน้าด้วยแบบนี้
คือกล้องหน้ากล้องหลังนี่มีแฟลชให้หมดเลยนะ
ใช่ ทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้าง กล้องหลังเราอยากจะให้ดูคือโหมดหน้าชัดหลังละลายหรือว่าเบลอโหมดนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ดูว่าคุณกดตรงไหน
ค่ะ อ่ะ
ตรงนั้นก็จะชัดแบบนี้ คือเลือกได้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะเอาหน้านางแบบละก่อน ต่อไปเราก็จะเป็นตัวสมาร์ทโฟนชัดบ้าง นี่คือ Ovana ชัดแบบนี้นะคะ คุณมาดูภาพสิ จะเห็นเลยว่าเห็นไหม
อื้อฮือ
ตัวเนี้ยคือเขาชัดแตกต่างกันเลย เราสามารถกดเลือก่ได้เลยนะคะ
ใชๆ
และนี่ก็คือกล้องหน้าของเขานั่นเองนี่ค่ะ
อะ สนุกทั้งวันเล่นทั้งวันแล้วมาดูอะไรนิดนึงนี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแบตหมดแล้วอยู่ข้างนอกบ้านไม่มีที่ชาร์จเรามี power bank ให้คุณแล้วให้เยอะด้วยนะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ตัวเลขนี้ไม่เคยให้มาก่อนคือให้เยอะจริงๆนะคะ
ให้เยอะ แบตก็เยอะแล้วจริง่ๆ
ใช นะคะ
นะคะ และตัวนี้ก็คือบอกตัวเลขด้วย เป็น power bank ที่คุณสามารถรู้ว่าเหลือระดับเท่าไหร่นะคะแล้วมันเป็น
เช็คเออเช็คได้
power gift set ไง เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ได้แค่
ใช่
power bank คุณมีที่ตั้งมือถือ
ค่ะ
มีฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนไอริง
โอ้ให้เยอะเลย
คือครบครันให้กับคุณเลย ทั้งหมดคือ ห้า ชิ้นและมูลค่า ห หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองค่ะ
อ่าส่วนวันนี้ใครอยากได้โปรโมชั่นวันนี้ตั้งใจฟังให้ดีโปรเขาดีมาก Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะ กับ Luxury Design มีสีสีค่ะ เลือกเลยมีแดงน้ำเงินชมพูแล้วก็ฟ้านะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ เพราะเป็นลายน้ำมันหรูมาก ปกติแล้วเครื่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช่ไหมคะ วันนี้แถมฟรี Power Gift Set อีก ห้า ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท คือให้เยอะมากๆนะคะ แค่ power bank ก็คุ้มแล้วเนี่ยมาดูกันนะคะ ทั้งหมดนี้ที่ได้ไปรวมราคากันหน่อยละกันทั้งหมดนี้รวมแล้วปกติต้องจ่าย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่เรามีแบบ shock price ราคาที่ Tiger Shopping จัดให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุณจ่ายแค่เนี้ยได้ทั้งหมดไปเลยค่ะ แล้วรับประกันอีกหนึ่งปีเต็มด้วยนะคะ ส่วน Luxury Design แบบนี้ก็ขออนุญาตจำกัดสายนิดนึงนะคะจำกัดนิดนึงก็คือมีสีละสามร้อย เครื่องเท่านั้นค่ะ อยากได้ Luxury Design สเปคแรง ขุมพลังจัดเต็มแบบนี้รีบโทรมาค่ะ ก่อนสินค้าจะหมด ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่ Luxury Design อย่างที่บอกกันเห็นไหมเห็นลายน้ำมันแบบนี้ไหมเป็น texture ที่อยู่ด้านหลังอย่างที่เราบอกไม่ใช่แค่ลายอย่างเดียวเราชอบดีไซน์ของกล้องด้วยตัวนี้คือดีไซน์เขาสวยจริงๆแล้วมีสีสีให้เลือกด้านสีเข้มก็สวยแล้วสีน้ำเงินสีแดงด้านสีอ่อนนี่ชอบเป็นพิเศษเลย
สวยนะ ค่ะ อ่า นี่ไง นี่ไงนี่ไง สีอ่อน ก็คือเขาจะอ่อนแบบไม่ได้อ่อนมาก แต่เป็นอ่อนพาสเทล ใครนึกพาสเทลไม่ออกเนี่ยดูสีแบบนี้นะ ตามจอเลย
โอ้สวยหวานมาก
เนาะเนาะเนาะพอหวานแล้วก็มีแบบลายน้ำมันกระจายแสงแบบเนี้ยอู้หรูมาก ดูดีมาก
ใช่ค่ะอย่างที่บอกคือดีไซน์เนี่ยคุณมองเห็นอยู่แล้วแหละว่าเขาสวยจริงแต่ไม่พอเขามากับสเปคที่แรงมากจริงๆเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าตัวนี้คือครบครันจริงๆแล้วนี่เราเลยพูดเลยว่านี่คือราคา
ค่ะ
shock price ค่ะ
ถูกต้องนะคะ
เพราะว่าใครจะไปคิดว่าได้ทั้งสเปคแบบนี้ดีไซน์แบบนี้แล้วราคาจะคุ้มขนาดนี้
ใช่ ถูกต้องนะคะ ฟังก์ชันระดับ high-end ก็มีให้เอาเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยครบจริงๆ จำชื่อรุ่นไว้ดีนะคะ Ovana รุ่น วี เจ็ด Girl นะคะ แล้วโทรมาเลือกสีได้นะ โทรมาหาเราเลยนะคะ เพราะว่ามีจำกัดจริงๆ สีละ สามร้อย เครื่องหมดแล้ว คือไม่มีมาอีกแล้วนะคะ
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะหมดเวลาของโอวาน่าแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรอชมสินค้าตัวหน้ากันค่ะว่ามีความคุ้มค่าอะไรรออยู่
ใช่ค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ